ด้านเทคนิคระยอง สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออก วิทยาลัยโพลีเทคนิคตงกวน และเครือข่ายการศึกษาของจีน หารือความร่วมมือแลกเปลี่ยนนักศึกษาร่วมกัน ส่งนักศึกษาไปเรียนฝึกงานที่จีน ที่วิทยาลัยเทคนิคระยอง นายกิติพงศ์อุตตมเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีณรงค์เกษตรพิบาล ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออก และคณะผู้บริหาร ครูบุคลากร ร่วมให้การต้อนรับคณะผู้แทนจากวิทยาลัยโพลีเทคนิคตงกวน สาธารณรัฐประชาชนจีน นำโดยนายหยางหยาง ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย และนายหลี่เฮ่อเจี้ยน ผู้จัดการอาวุโสบริษัททิมฟานีอะคูสติกเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด รวมทั้งคณะครูและตัวแทนจากบริษัทเครือข่ายด้านการศึกษาของจีนอีกหลายแห่ง การพบปะในครั้งนี้เพื่อหารือความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนนักศึกษาวิชาการ และวัฒนธรรมระหว่างไทยจีน โดยเฉพาะการจัดการศึกษาแบบทวิวุฒิในสายอาชีวะ เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพและยกระดับศักยภาพของนักศึกษา ให้ตอบโจทย์ตลาดแรงงานยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และสอดคล้องกับนโยบาย Belt and Road Initiative ของจีนด้านของนายกิติพงศ์กล่าวนะคะว่าปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคระยอง เปิดสอนทั้งระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี สายเทคโนโลยีบัณฑิต รวม ยี่สิบสาม สาขา โดยเน้นพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการ และเปิดกว้างในการสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและแรงงานค่ะ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ยังได้มีการสัมภาษณ์นักศึกษาเพื่อคัดเลือก ยี่สิบ คน ร่วมโครงการศึกษาต่อที่ประเทศจีน พร้อมฝึกงานกับบริษัทพันธมิตร และเมื่อจบการศึกษาแล้วยังมีโอกาสกลับมาทำงานที่โรงงานของบริษัททิมฟานีในจังหวัดชลบุรี ถือว่าเป็นการปูทางสู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างมีคุณภาพและยั่งยืนในระดับนานาชาติ